สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพาทำของขวัญวันแม่นะคะ จากธนบัตร จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีเทปใสนะคะ แล้วก็ธนบัตร ยี่สิบ บาทจำนวน ห้าสิบ ใบ แล้วก็ หนึ่งร้อย บาทจำนวน สิบ ใบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบับเบิลนะคะ ที่เราเอามาม้วนให้เป็นวงกลมนะคะ เราจะใช้บับเบิลความยาวประมาณ สี่สิบ เซนนะคะ เอามาพันก่อน ให้เป็นแท่งแล้วก็เอามาม้วนเป็นวงกลมนะคะ ก็จะได้ตามในรูปนี้เลย ในส่วนของธนบัตรนะคะ เราก็จะเอาใส่ถุงนะคะ ถุงจะเป็นขนาด เจ็ดคูณสาม นะคะ มันจะพอดีเป๊ะเลย ก็จะเอาใส่ทุกอันเลย ทุกใบนะคะ ใบละหนึ่งถุง แล้วก็พับครึ่งนะคะ พอใส่ถุงเสร็จแล้วพับครึ่ง แล้วเราก็จะเอามาพันตรงบับเบิลที่เราม้วนเป็นวงกลมไว้นะคะ เพื่อที่จะทำตัวพวงมาลัยนะคะ ให้เพื่อนๆพันไปเรื่อยๆนะคะ จนรอบเลย โดยใช้เทปใสนะคะ เป็นตัวติด ก็พันตามในรูปเลยนะคะ ตามในคลิปเลยเสร็จแล้วก็จะได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เหลือช่องว่างตรงนี้ไว้นะ เราจะเอาไว้ติดอุบะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำอุบะกันเลยดีกว่า เราจะใช้ลวดกำมะหยี่นะคะ ทำอุบะ เราจะทำอย่างนี้ก่อนนะคะ ให้มันได้ห้าแฉกนี่นะคะ แล้วก็บิด ทำห้ากลีบนะคะ แบบนี้นะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะใช้ อีกเส้นหนึ่งนะ แหย่ใส่รูตรงกลาง แล้วก็ทำอย่างนี้ไว้ แล้วก็ดัด นี่นะคะ ก็จะได้อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็จะทำดอกไม้นะคะ ดอกไม้เราจะใช้สีครีมนะคะตัวนี้ แล้วก็ปิด แล้วก็ปิดอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะ จัดเขาให้มัน นี่นะคะ ตรงกลางได้แล้ว ต่อไปเราก็ใช้สีฟ้าเนาะ สีฟ้านี้นะคะ ทำรอบๆ ทำทั้งหมดหกกลีบนะคะ ก็พับเลย แล้วก็บิด เรียบร้อย พอได้แล้วเราก็จะประกอบเขาอย่างนี้นะคะ แต่ว่าต้องติดกาวเนาะ นี่นะคะ ก็จะได้แล้ว ทำ เราจะทำทั้งหมดห้า ห้า <coughs> เขาเรียกอุบะห้าอันนะ เราจะทำทั้งหมดห้าอันเลย ทำแบบนี้ห้าอันนะคะทุกคน พอเราได้อย่างนี้ครบห้าเส้นแล้วนะคะ เราก็จะเอามาร้อยเงินนะ เงินเราก็จะม้วนอย่างนี้ก่อน อันนี้เงินเนาะ เราใส่ถุงเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะ ทำนี้ ทำเป็นกรวย แค่นี้เลยค่ะ แล้วก็ติดเทปใส เหลือรูไว้ด้วยนะทุกคน ติดเทปใส โอเค เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะมาร้อยใส่นี่ ร้อยให้ดูนะ อันนี้ลูกค้าเรา มีใช้แบงค์หนึ่งร้อยด้วย เราก็จะใส่แบงค์หนึ่งร้อยสองอันไปเลย อย่างนี้นะคะ แล้วก็จัดระเบียบ เพื่อความสวยงาม เสร็จแล้วเราก็จะใส่แบงค์ยี่สิบ อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ก็ใส่แล้วแต่ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ว่าจะใส่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะร้อยทั้งหมดห้าอันนะคะ เพราะว่าเราจะทำอุบะห้าอันนะคะ พอเรามัดเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็นกระจุงอย่างนี้นะทุกคน แล้วเราก็จะ ยัดใส่เข้าไปในนี้นะ แต่ว่าเราจะใส่กาวเข้าไปก่อนแล้วค่อยยัด โอเค ใส่กาวเข้าไป ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะยัดนี่เข้าไปเลย โอเค ยัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เขาก็จะห้อยอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะตกแต่งนะคะ ใส่ดอกมงดอกไม้นะ เราก็จะใส่ดอกไม้ เสร็จแล้วเราก็จะมาตกแต่งตรงนี้นะคะ
การตกแต่งอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ ชอบอะไรประมาณไหนก็ใส่ไปเลยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ พวงมาลัยธนบัตร เพื่อนๆคนไหนอยากลองทำก็ลองหาอุปกรณ์ไปทำดูนะคะ